สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะ ไหมมัดหมี่บายประภาค่ะนำผ้าไหมสวยๆนะคะเป็นผ้าไหมสุรินทร์ไหมแท้ทอมือค่ะเป็นไหมมัดหมี่นะคะโดยฝีมือชาวบ้านนะคะฝีมือคนในครอบครัวค่ะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะสนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ วันนี้นำผ้าสามตะกอนะคะมาให้ชมค่ะ ชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าลายมงคลค่ะเป็นผ้าที่น้องสาว ทอเองนะคะผืนนี้น้องสาวทอเองค่ะเพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะตอนเย็นแล้ว ผืนนี้เป็นลายนกยูงนะคะเป็นผ้าไหมสามตะโกค่ะผืนนี้ยาว4 เมตรนะคะ แบบนี้ ลายสวยนะคะเนี่ย ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะแบบนี้ ผ้า4 เม็ดนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ นกยูงสวยๆค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,200 บาทนะคะ ผืนนี้4 เมตรนะคะ 4,400 บาทค่ะราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะสนใจทักมานะคะ ท่านใดไม่ต้องการอาบน้ำยาเดี๋ยวลดราคาให้นะคะ สนใจทักมาค่ะ นกยูงสวยๆค่ะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ผืนต่อไปค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,950 บาทค่ะ ผืนละ 1,950 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาส่งฟรี 1,950 บาทค่ะ ผืนนี้ใหญ่นะคะ ผืนใหญ่สวย ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะเป็นโฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ สามตะโกทอสอดริมค่ะ ผืนนี้น้องสาวทอนะคะ มัดทอ เป็นโฮลแบบนี้นะคะ ทอยากมากนะคะ เพราะทอสอดริมแล้วก็พยายามจับลายให้ได้แบบนี้ ท่านใดสนใจนะคะ โฮลดำค่ะ โฮลแบบนี้ค่ะ โฮลสีดำ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เขาพยายามจะสร้างแบบผ้าลายใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ บางทีก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้านนะคะ โฮลสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะเป็นสามตะกอเครือสมอนะคะ ผืนนี้เงาขึ้นเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ สามตะกอเครือสมอ ลายดอกมะเขือค่ะ ผืนนี้สวย ผืนนี้สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ สามตะโกเครือสมอนะคะ ผืนละ 2,100 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆทักมานะคะ ช่วงนี้ใกล้ฤดูแต่งงานนะคะ หน้าแต่งงานแล้ว รับผ้าไหมไป เป็นของรับไหว้นะคะ ได้เลยค่ะ เราคัดเนื้อผ้าให้แล้ว พื้นต่อไปค่ะเป็นสามตะกอค่ะ เหยียบโคมหรือเหยียบหอกนะคะ ลายขอเจ้าฟ้าเนื้อผ้าสวยมากนะคะ ขอเจ้าฟ้าแบบนี้ ผ้าเหยียบ โคมนะคะ ขอเจ้าฟ้า แบบเดิมนะคะสวยๆ เป็นขอถูกต้องนะคะ ขอดั้งเดิมค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะน้ำเงินออกกลมนะคะ สามตะกอเนื้อผ้าสวยมากค่ะสามตะกอเหยียบโคมนะคะ ลายขอเจ้าฟ้ายังจำเป็นต้องใช้อยู่นะคะท่านใดสนใจรับนะคะ ผืนละ 2,200 บาทสามตะกอเหยียบโคมนะคะเนื้อผ้าสวยมากสนใจทักมานะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะผืนนี้เนื้อผ้าสวยมาก สนใจทักมานะคะสามตะกอเหยียบโคมนะคะลายขอเจ้าฟ้าเนื้อผ้าสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะสีธรรมชาติค่ะลายสายฝนนะคะเป็นลายน้ำไหลนะคะแต่มันเป็นสีธรรมชาติเครือสาคูเป็นสายฝนสลับน้ำไหลนะคะแบบนี้สีธรรมชาติเครือสาคูนะคะ ลายแปลกๆนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,700 บาทนะคะ 1,700 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 1,700 บาทค่ะ ผ้าสวยมากค่ะผืนนี้ เป็นผ้าที่สวยแปลกนะคะ จับมาผสมกันนะคะ จับมาผสมกัน เครือสาคู ทอลายแบบลายน้ำไหลนะคะ แล้วก็ ทอแบบสายฝนด้วยค่ะ ลายสายฝนคือทอแบบไม่จับลายนะคะ ก็จะสวยแปลกอีกแบบหนึ่งนะคะ พื้นต่อไปค่ะผ้า เป็นผ้า สามตะกอเหยียบ โคม นะคะ ทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนแล้วก็สีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะ แต่เป็นสีดำนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ทอแบบน้ำไหลนะคะ สวยอีกแบบ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะสามตะกอเหยียบโคมค่ะ หรือเหยียบหอกค่ะ ผืนนี้สวยมากนะคะ สีดำนะคะสวยเนื้อผ้า ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,600 บาทนะคะ ผืนละ 3,600 บาทราคานี้ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 3,600 บาทค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะไหมบ้านพุ่งยืน สีธรรมชาติพุ่งยืนด้วยนะคะ หาไม่ค่อยได้นะคะไหมบ้านพุ่งยืนแล้วก็สีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ ผ้าไหมเนื้อดีๆนะคะสวยๆเราคัดมาให้แล้วนะคะท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปด้วยนะคะจองผ้าก่อนใครค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ